ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาคู่ครัวรสดีไลปอนเอฟไร้กลิ่นติดจานไร้สารตกค้าง เอ ไอ เอ ใส่ใจดูแลความฝันคุณ เสนอ คนหัวหมอ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เวลาซื้อบ้านเดี่ยวบ้านแฝดบ้านทาวน์เฮาส์บ้านอาคารพาณิชย์ เวลาเขาจะส่งมอบเนี่ยต้องตรวจดูให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตรวจไปตรวจมาอ้าไม่ได้หลังใจเลย <laughs> วันนี้ คนหัวหมอเลยขอเสนอเรื่อง ไม่ตรงตามสัญญาเชิญรับชมครับ
ป๊อกแป๊กเขาไม่ยอมนะแล้วเขาก็ไม่เอาด้วยมัดจำแบบนั้นน่ะ
นี่เจ๊ซื้ออะไรกันเหรอเป็นหลังๆด้วยอะ
เอาดูสภาพเมียผมซะก่อน
ใช่
แน่ถ้าแบบดูดีไฮโซอย่างนี้ถ้าจะซื้ออะไรเป็นหลังๆอะนะมันคงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกซะจาก
ศาลพระภูมิ
เฮ้ย บ้านบ้าน
เอาแล้วตกลงเราจะไม่เอาหลังนั้นแล้วเหรอ
ไม่เอาแล
แห้ม
ว
อย่างพวกพี่สองคนเนี่ยไม่ต้องลำบากไปซื้อหรอกเดี๋ยวหนูอ่ะจุดไฟใส่ฟีดไปเดี๋ยวเผาไปให้
เฮ้ย
เดี๋ยวๆได้ยินอะไรแว่วๆว่าใครจะมากันแถวนี้ เฮ้ย ใครจะมาเอาอะไรแถวนี้ครับ
นี่ก็พี่ออนนะดิเขาอ่ะจะเอาของพี่โอ
ใช
โอ่้ยอย่าว่าแต่ออนไม่ของพี่โอเลยพี่โอก็ของพี่ออน
เฮ้ยอุ้ยไม่ใช่แบบนั้น
ตกลงพี่ไม่เอาบ้านผมแล้วเหรอ
ใช่เพราะว่านะตอนทำสัญญาเนี่ยเธอบอกกับฉันสองคนว่าเธอจะติดแอร์ให้สามเครื่อง
ใช่
นะแล้วก็ติดไฟให้รอบบ้านแล้วก็ตกแต่งสวนให้ด้วยฉันก็เลยหลงมัดจำวางเงินไป
แหมพอเราเข้าไปดูในบ้านสภาพบ้านแล้วโอ้โหคุณพระช่วย
เออ
แอร์ก็มีไม่ครบ
ใช่
หลอดไฟก็แตกพังบ้างไม่มีบ้าง สวนที่สำคัญบอกว่าจะตกแต่งให้ดูมีแต่ตะไคร่น้ำกับหญ้าคา
เออ
เราขอมาจำคืนเลย
ใช่
ฮ่าฮ่าเสียใจและใส่เจียด้วยนะครับ
โอ้โห
เออพวกคุณเป็นคนบอกยกเลิกสัญญาผมเองผมไม่คืนมัดจำให้คุณหรอกครับผมน่ะเป็นฝ่ายเสียหายยังไงยังไงผมไม่คืนให้คุณอยู่แล้ว
อายุมากขึ้นผิวขาดความกระชับเกิดริ้วรอยลึกเพราะเส้นใยอิลาสตินในผิวลดลงนกเลือก
Revitalift Cream เอส พี เอฟ สิบแปด ใหม่ สูตรผสานอิลาสตินจาก L'Oreal Paris ผสานโปรลิตินอล A และอิลาสติน ที่มีองค์ประกอบคล้ายเส้นใยอิลาสตินในผิว ริ้วรอยดูลดลง เสริมความยืดหยุ่น ผิวรู้สึกกระชับขึ้น ช่วยปกป้องผิวด้วย เอส พี เอฟ สิบแปด กับเนื้อครีมบางเบา ใหม่ Revitalift Elastin จาก L'Oreal Paris
ลดเลือนริ้วรอยและกระชับผิวต้องผู้นำยอดขายอันดับหนึ่งเท่านั้นค่ะ คุณค่าที่คุณคู่ควร
คราบมันหนึบๆขนาดเนี้ยต้องไลปอนเอฟพลังเข้มข้นตรงเข้าสลายทุกคราบมันไร้กลิ่นติดจานไร้สารตกค้างกำจัดคราบมันเยี่ยมไลปอนทั้งสองสูตร
เฮ้ย เฮ้ยคุณคะ
เป็นผู้หญิงเป็นสาวเป็นแซ่รักนวลสงวนหน่อยถอยออกมา
กรีดเขาทำไมเรา
ไม่ต้องกรีดเหรอ
ไม่ต้อง
เงินมาจับมาเลยนะ
โอ้ยยังไงก็ไม่คืน
ทางโน้น
ไม่คืนไม่มาหัวฟูเหมือนกันถ้าไม่เชื่อถามอาจารย์ประมาณครับ
อ้าวสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
เรื่องมีปัญหาอะไรบ้าง
ปัญหาเรื่องบ้านอาจารย์
โถเรื่องบ้านอาจารย์ทำนานมาก
โอ้โหอาจารย์มีบ้านกี่หลัง
เฮ้ยเจ็ดแปดหลัง
โอ้โหถึงเวลาส่งมอบบ้านเราส่งมอบตามสัญญาแล้วแล้วเขามาบอกยกเลิกสัญญาเราจะขอเงินมัดจำคืนด้วยเราก็มีสิทธิ์ไม่คืน
เราเป็นเจ้าของโครงการ
เป็นเจ้าของบ้าน
โธ่เราเขาจะส่งมอบพี่แกไม่ยอมรับจะเลิกสัญญา
นั่นน่ะดิ
แล้วก็มีสิทธิ์ไม่คืนเงินที่จ่ายไปแล้วสิครับ
เห็นไหมล่ะ
รีบเลย
รีบ
ถามแบบนี้ตอบได้เลยว่าเปร
หัวหมอมาแวว เย้
ไหนใครเขาซื้อ
สองคนผัวเมียเลยครับ
เขาส่งมาเลยไม่ยอมรับเรา
จะรับได้ยังไงคะเขาผิดสัญญานี่คะตกลงกันไว้เนี่ยเขาก็ไม่ทำตามสัญญาก็คือแอร์สามเครื่องก็ไม่มีติดให้ไฟรอบบ้านก็ไม่มีค่ะ
ส่งมอบบ้านไม่ตรงตามสัญญา
ใช่
ถ้าแบบนี้ข้อกฎหมายบอลบอลบอลเลย
นี่ไงครับอาจารย์
ส่งมอบบ้านไม่ตรงตามสัญญาเขาก็มีสิทธิ์เลิกสัญญาเรียกเงินคืนทั้งหมดเข้าใจไหม
คำชวนใครเจอคนหัวหมอมาหัวหมอกับคุณติดต่อกลับมาที่นี่ครับ
ใช้น้ำยาซักผ้าที่ผสมคลอรีนอยู่หรอคะแต่ใช้ไปนานๆผ้าก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองลองนี่ดีกว่าค่ะ Vanish Liquid ใหม่ Vanish ไม่ผสมคลอรีนจึงช่วยขจัดคราบโดยไม่กัดสีผ้าเพียงใช้ร่วมกับผงซักฟอก Vanish พลังชมพูลืมไปเลยว่าเคยมีคราบ
ผิวมันไวต่อแดดของแมทเจอทั้งรอยสิวรูขุมขนกว้างจุดด่างดำคล้ำเสีย
แม้ได้ผลไม่เหมือนเลเซอร์แต่มีอีกวิธีช่วยให้รอยสิวดูจางลงรูขุมขนดูกระชับปรับผิวให้ดูกระจ่างใสด้วย Eucerin White Oil Control Extra Treatment ใหม่ ช่วยลดความมันเสริมการผลัดเซลล์ผิวคล้ำเสียรอยสิวจุดด่างดำฟื้นบำรุงเซลล์ผิวใหม่
รอยสิวดูจางลงรูขุมขนดูกระชับหน้าดูกระจ่างใสไม่มัน
สองสูตรเพื่อผิวมันและผิวแห้งจาก Eucerin
ลูกค้ามาเต็มร้านแล้ว
เด้งได้เด้งดีลูกชิ้นดีต้องโกเด้งลูกชิ้นเนื้อโกเด้งอร่อยโกเด้ง
ดื่มนม ดื่มได้ วัย วัยเด็กดื่มไปจะได้โตกัน วัยรุ่น ดื่มนม ไม่ต้องรอเมื่อไรก็ได้ โตแล้วดื่มนมไม่หยุด วัยนี้ไม่สะดุดอย่าไปหยุดดื่มนม วัยนี้ ดื่มเลย ดื่มโฟร์โมสต์ดื่มให้กับชีวิต เริ่มโฟร์โมสต์ได้ตลอดชีวิต ดื่มโฟร์โมสต์ดื่มให้กับชีวิต เริ่มโฟร์โมสต์ได้ตลอดชีวิต
โฟร์โมสต์ดื่มได้ตลอด ดื่มเลย
เชื้อโรคแพร่กระจายได้ง่าย จึงต้องล้างมืออย่างถูกวิธี สบู่ก้อนใช้กันหลายคน จึงอาจเปียกชื้นและสกปรกลาร่าเลือกเดตตอล
ผลการทดลองแสดงว่าสบู่เหลวเดตตอลมีประสิทธิภาพมากกว่าในการชำระล้างแบคทีเรีย
ทุกหยดสะอาดพร้อมมอยส์เจอไรเซอร์ให้มือนุ่ม เพื่ออนามัยที่ดีสำหรับครอบครัว สบู่เหลวล้างมือเดตตอลขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรใช้ได้ถึง ห้าสิบ ครั้ง
ดิน หญ้า และสุดท้ายข้ามะเขือเทศ เลอะขนาดเนี้ยแม่จะดุไม่น่า
เสื้อเลอะขนาดเนี้ยไม่ได้ใส่อีกแน่เลย
หยุดค่ะ หมดห่วง เพียงใช้ Vanish Intelligent ใหม่ ที่ค้นหาและขจัดคราบอย่างมีประสิทธิภาพ
โห คราบใต้ปกเสื้อยังออกเลย
เพียงผสม Vanish หนึ่งช้อนทุกครั้งที่ซัก Vanish พลังชมพูลืมไปเลยว่าเคยมีคราบ
มาทานอาหารเช้ากันเร็วลูก
หนูไม่อยากทานค่ะแม่
แล้วลูกล่ะ
งั้นผมก็สายแล้วค่ะ
เพราะมื้อเช้าเป็นมื้อสำคัญของวัน ลองให้อะไรที่พวกเขาชอบสิคะขนอคัพโจ๊ก อุดมด้วยวิตามิน บี หนึ่ง และทำจากข้าวหอมมะลิแท้ จึงอร่อยนุ่ม ลื่นคอ ให้เด็กๆอร่อยได้ จนหมดชาม
หมดแล้วครับแม่
ขนอคัพโจ๊กอร่อยหมดชามทุกเช้า
ห้าหกเจ็ดแปด เมาค้างสิยะ
ก็เมารักแร้พี่นั่นแหละ
ฉันก็ใช้แบบที่ว่าเรียบเนียนแล้วนะ
ต้องเรโซนา Dry Stick ถึงจะเอาอยู่
กินไม่สตอต้องสติ๊ก
เรโซนา
ยังเต่งตึงตึงตังน้องเอ๋ยครับ
ฮอลคูลสติ๊ก
ผิวสว่างใสจริงไม่ใช่แค่ภายนอก แต่ต้องจัดการลึกถึงความหมองคล้ำ ใหม่ล่าสุด Olay White Radiance ด้วย Cellucen Whitening Active ซึมซาบสู่เซลล์ผิวชั้นนอกได้ลึกถึง แปด ชั้นจาก ยี่สิบ ชั้น เพื่อปรับผิวให้ดูสว่างเจิดจ้าแบบเซลลูเซน ใหม่ล่าสุด Olay White Radiance ให้คุณรักผิวยิ่งกว่าที่เคยรัก
หน้าใสเชียว
เอ๊ะ ทำไมหน้าคล้ำแล้วล่ะ
จริงเหรอ โดนแดดตอนพักเที่ยงไม่กี่วันเนี่ยนะ
ใหม่ นีเววิสาเซลรีแพร์คริสตัล ช่วยฟื้นบำรุงเซลล์ผิวคล้ำเสีย ให้ผิวดูกระจ่างใส พร้อมปกป้องแสงแดด
หน้าใสไม่กลับมาคล้ำแล้วนี่
ใหม่ นีเววิสาไวท์
น้องวิกสามชวนรักโลก รดน้ำไม่ถูกเวลา ประหยัดและลดการระเหยของน้ำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ